สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะมาทำปุ๋ยหมักไว้ใช้นะคะ สูตรนี้สูตร ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก อุปกรณ์ก็มีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เรา นำมาใช้ในการทำ เป็นกระบะในการทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เป็นกระเบื้องแล้วก็ใช้ ไม้กั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใบไม้ที่เรามีนะคะ หรือว่าเป็นฟางก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะนำน้ำลงไป ย่ำเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆชมค่ะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวชั้นนี้เราจะนำขี้ขี้วัวนะคะ ลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอานำลงไปคลุกให้ นำลงไปย่ำนะคะ ค่ะ เราก็นำขี้วัวลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำ อี เอ็ม หรือกากน้ำตาลก็ได้นะคะทุกคน ชั้นนี้ก็จะใส่ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็หนึ่งกิโล แต่เราจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็จะนำน้ำจุลินทรีย์ที่ทำไว้นะคะ มาผสม ลงไปในน้ำเพื่อที่จะไปลดให้ชุ่มนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะก็ใช้ น้ำ อี เอ็ม หรือว่ากากน้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงไม่ต้องผสมน้ำนะคะ หว่านลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำฉีด ตามลงไปได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ วัลย์ สวนครัวเคยทำไปครั้งหนึ่งตั้งแต่ สมัยที่วัลย์ สวนครัวปลูกปลูกผักอยู่กับพ่อนะคะ ตอนนั้นก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ก็เลยนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วออกมาอยู่บ้าน ก็เลยปลูกผัก แล้วก็จะทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไว้ใช้เอง ค่ะ ตอนนี้เราเก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆท่านไหน จะทำก็ทำตามได้เลยนะคะ ถ้าเอา กระเบื้องนะคะ หรือว่ามีรองก็ได้นะคะ แล้วก็กวาดใบไม้หรือว่าเก็บใบไม้ที่เรามีนะคะ เอามาสุมไว้ เราก็ทำทีละชั้นนะคะ ใบไม้ชั้นหนึ่ง แล้วก็ขี้วัวชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ ใช้น้ำลดลงไป แล้วก็ย่ำย่ำ ถ้าใครไม่ย่ำก็ได้นะคะ เราก็พอชั้นที่สองเราก็ทำเหมือนชั้นแรกนะคะ ทั้งหมดก็จะทำสามชั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ